ก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาที่เดิมนะครับที่เคยมาติดไปแล้วนะครับ ก็ติดไปไม่นานนะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายแล้วกันนะ เดินตัว ปั๊มน้ำด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูพิเศษหน่อยก็จะมาลงปั๊มน้ำกันนะครับ เมื่อกี้ใส่แมสอยู่พอดีเล่นกับกาว วันนี้เราจะมาลงปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊ม สองระบบนะครับ ที่ผมใช้นี่เป็นปั๊ม2ระบบนะครับ ของโจไดฮัตสึนะครับ ตัวนี้รับประกัน 2 ปี นะครับ วันนี้ผมเอามาลงแค่ตัว 750 วัตต์นะครับ 1 แรง นะครับ แล้วก็จะไปดึงไฟจากเจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนนะครับ เพราะว่าเรามีแผงอยู่แล้ว นะ เหตุผลที่เลือก 2 ระบบในวันนี้ก็คือในกรณีที่มันไม่มีแดดเนี่ยนะครับ หรือว่าสภาพแดดเป็นแบบนี้ นะครับ เราก็สามารถที่จะตัดสลับไปใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เราได้นะครับ ก็คือเป็นไฟบ้านนั่นเอง นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา test น้ำให้ดูนะครับ ตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็จะมีมาในชุดเลยของโจไดนะครับ ก็เป็นตะขอ เอาไว้ห้อยกับตัวเชือกนะครับ เชือกผมใช้เป็นเชือกตัวนี้ นะครับ เรียกว่าเป็นเชือกอะไรเชือกใหญ่ยักษ์หรือเปล่านี่ดูตามนี้นะครับ อันนี้100 เมตร380 บาทนะครับ ประมาณนี้ ตัวอินเวอร์เตอร์ไอตัวปั๊มเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวลูกร้อยลูกอะไรอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เวลาที่ดูดน้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมา แต่ถ้าเวลาที่ไม่ดูดน้ำเนี่ยนะมันก็จะกันไว้ไม่ให้น้ำไหลกลับนะครับ ตัวปั๊ม ก็เตรียมลงแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ่อ4 นิ้วครับ ข้างล่าง อันนี้ก็มีสายไฟมีอะไรออกมานะครับ อันนี้ก็มัดดีๆแล้วกันนะครับ อันนี้ผมใช้เทปดำพันไว้อีกรอบนะครับ แล้วทีนี้ช่วงที่เราเอาลงไปเนี่ย เราก็จะไปพันที่บริเวณปลายมันด้วยนะครับ พันเป็นเงื่อนไว้นะครับ ให้มันลั้นให้มันลังท่อแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ อันนี้เราก็เตรียมครับ วันนี้เรามา3 คนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าเราจะใช้แบบหมุนเกลียวนะฮะ ก็จะเป็นตัวประแจคอม้า นะครับ จริงๆใช้แบบ2ใช้แบบคู่จะดีนะครับ ก็คือถ้าแบบนี้มันปรับยากหน่อยนึงนะครับ ถ้าแบบคู่มันก็จะบีบง่าย นะครับทีนี้เราจะมาลงกัน เดี๋ยวไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับ ก็เดี๋ยวลงเสร็จเดี๋ยวจะมาว่ากัน ครับ อันนี้คือท่อนแรกเราก็จะมาม้วนไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะช่วยในการล้างไว้นะครับล้างแต่ละท่อเลยแต่ละท่อนแต่ละท่อนเลยนะครับ มันก็จะช่วยเบาแรง นะครับ เสร็จแล้วตัวสายไฟเราก็เอาผ้าเทปนะครับ มาพันเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการรั้งนะครับ ช่วงที่เราจะเอาตัวท่อนต่อไปมาลงเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ตัวคอม้านะครับบล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งสังเกตว่าบริเวณหัวนะครับ ผมจะติดสกรูไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันแน่นนะครับ ตอนนี้ก็เดินระบบแล้วนะครับ แต่ว่าก็เย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ เกือบจะ5 โมงแล้ว ก็ไม่มีแดดให้ลองนะครับ แต่ว่า อย่าลืมนะครับว่าเรามี 2 ระบบนะครับ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ ปลั๊กก็ชุดนี้ครับ เสียบจากอินเวอร์เตอร์ของผมเองที่ได้มาติดตั้งนะฮะ อยู่ข้างใน โฟกัสอยู่ในนะครับ นี่ น้ำก็ไหลออกแล้ว ก็เราติดตั้งเสร็จเกือบเย็นเลยนะครับ เพราะว่ามาตอนประมาณบ่าย 2นี่เลยครับ นี่คือน้ำนะครับ น้ำบนภูเขา ความลึกครับเขาเจาะไว้ที่ 50 เมตร แต่ว่าระดับน้ำจะอยู่ที่ 28 เมตรนะครับ เราหย่อนไปทั้งหมด 32 เมตร นะครับ ก็ใช้ปั๊ม 1 แรง AC/DC 2 ระบบ นะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับดังที่ภาพที่เห็นเลย นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวไปเก็บงานอีกที่นะครับ ไปดูกระแสนะครับ กระแสที่มันกินจากเจ้าตัวไฟ AC กินอยู่ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ อันนี้คือแรงดันไฟ AC นะครับ 213 โวลต์ สวิตช์ไปดูกระแสครับ กินอยู่ 7 แอมป์นะครับ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นรอบรอบจะอยู่ที่ 3,400 รอบนะครับ ประมาณนี้ครับ เรามีเบรกเกอร์นะครับ โยก ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไปชาร์จ เราก็แค่โยกมาฝั่งขวามือนะครับ ถ้าเราจะใช้เราก็แค่โยกมาฝั่งซ้ายมือแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเบรกเกอร์ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ AC/DC ครับ ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเราเปิดไว้เนี่ยมันจะทำงานแบบชนกันนะครับ เพราะว่าปั๊มโจไดตรงนี้จะมีสวิตช์สองทางนะครับ เลือกเอาเลย นะครับ ว่าจะเปิดมาฝั่งAC หรือฝั่ง DC นะครับเราหมุนเลยนะครับ มันจะแยกกันชัดเจนนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวเราปิดงานปิดจบกันเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บงานอะไรให้เสร็จนะครับ เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมครับโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0872500566 ครับ ติดตั้งทั้งระบบ ภายในบ้านนะครับ แล้วก็ระบบปั๊มน้ำบาดาลนะครับ หรือจะเป็นปั๊มหอยโข่งก็ได้นะครับ ใช้แผงชุดเดียวกันนะครับ ใช้แผงชุดเดียวกันไม่ต้องเพิ่มแผงนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองงบประมาณนะครับ ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ถ้าสนใจก็โทรมาได้ครับ 0872500566 ครับ โกลบอลโซลาร์เซลล์ครับ ขอบคุณมากครับ